สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้จะมาทำ Pick a Deck นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะก็คือ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา นะคะ อืมตอนนี้แหละนะตอนที่เราถามถึงเลยตอนที่เราเข้ามาดูคลิปเลยนะคะเป็นการอัปเดตพลังงานนะ สามารถดูได้ทุกความสัมพันธ์ทุกสถานะนะคะ วันนี้ก็จะมีให้เลือกนะคะสามตัวเลือกเช่นเคยเลยนะคะนับจากด้านนี้เลยนะคะตัวเลือกที่หนึ่งนะคะตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่สามค่ะ นึกถึงหน้าเขา พร้อมกับคำถามนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ แล้วเราไปเริ่มกันที่ตัวเลือกที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะสำหรับนี้นะเออคลิปก่อนน่ะนกนกจับ สลับกองอีกละนะ <laughs> แม่หมอต้องขอโทษด้วยนะคะมาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันคนที่เลือก ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะขอเช็คพลังงานของคุณค่ะ Page of Wands คุณเริ่มต้นใหม่เหรอคะกับตัวเอง อืม Page of Pentacles ตัวคุณเองอะค่ะเหมือนคุณ โฟกัสกับเป้าหมายของคุณนะคะหรือคุณ ในตอนนี้เหมือนคุณมีความสุขนะคะอยู่กับการทำอะไรบางอย่างที่คุณแบบให้ความสนใจหรือ ทำอะไรบางอย่างที่ เหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณ ให้ความสนใจที่คุณชอบนะคะแล้วตอนนี้คุณน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะมีการได้ทำอะไรที่คุณชอบที่คุณรู้สึกว่าใช่นะ มีความสุขอยู่กับตัวคุณเองนะคะอืมแล้วแล้วในช่วงนี้นกมองว่าความสดใสของคุณความน่ารักของคุณนะคะ ความเป็นตัวของคุณเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปล่งประกายนะคะ อืมมันมีออร่าแล้วทีเนี้ยคุณน่าจะเป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนอยู่เหมือนกัน นะ อืมเป็นที่น่าสนใจจับจ้องนะคะของใครหลายๆคนนะคือมีเสน่ห์นั่นแหละนะคะความสดใสของคุณนะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมฆสิงห์ธนูหรือว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคนคนเอ่อ พูดผิดค่ะ <laughs> โทษทีเพื่อนๆนะคะที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะ มาดูหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะตอนนี้ ว้าว Eight of Cups รู้สึกดีสิคะเนี่ย อืมเหมือนคุณเข้าไปอยู่ในใจเขาเลยค่ะเนี่ย คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันก็ได้นะคะ สิบเหรียญเขาผูกพันกับคุณนะ ต่อให้คุณเพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ตามนะ เออ คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วมีคนมองคุณเป็นเป้าหมายนะคะ อาจจะเป็นเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขา เขารู้สึกว่าคุณใช่อ่ะนะ จริงใจนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณใช่แล้วก็จริงใจกับคุณมากๆเลยนะ สิบเหรียญคือเหมือนกับ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณน่ะ ดูสิคะ นะ เหมือนคุณอยู่ในใจเขาแล้วอ่ะ ตอนนี้ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน The Moon ค่ะ อืม ไม่ว่าเวลาไหนเขาก็คิดถึงคุณนะคะ ยิ่งเวลากลางคืนนะ The Wheel of Fortune นกมองว่า เขา อยากจะเรียนรู้ ความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง นะ อืม ถ้าตอนนี้ไม่ชัดเจน นกก็มองว่า เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนและมั่นคงนะ อืม โอ้โห เพิ่งพูดถึงนะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ น่าดึงดูดใจเขา คุณทำให้เขารู้สึกมีความสุขสดใสนะคะ เออ เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาก็แฮปปี้ไปด้วย เพราะคุณเป็นคนแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วก็ มีความสุขแล้วก็สดใสอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ คุณมีพลังงานบวกนะ นะ เก้าเหรียญค่ะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณเขาชื่นชมคุณนะ คุณเป็นคนเก่งอะค่ะ คนเก่งที่แบบว่า อืม คนเก่งที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนเก่ง คนที่ รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็สามารถที่จะให้ความสุขกับตัวเองได้นะ เพื่อนๆทีมที่สองอาจจะเพิ่งเริ่มต้นสานความสัมพันธ์นะคะ เพิ่งเริ่มต้นที่จะคุยนะคะ ที่จะเริ่มรู้สึกดีๆต่อกันนะ อืม เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะ เขาไม่ปล่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ เขาหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ คุณได้ใจเขาไปนะคะเออ Six of Wands คือชัยชนะความสำเร็จนะคะ คุณได้ใจเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณทำสำเร็จแล้ว เขาก็อยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ Queen of Cup นะ อ่านกว่าต่อให้เขาอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ คุณเป็น คนสำคัญนะคะ คนพิเศษนะคะ อ่า คนที่น่ารักดูอ่อนโยนอ่อนหวานอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห The Empress ขึ้นมาไพ่ทีมที่หนึ่งดีมากๆเลยนะ เออ The Empress อะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เลอค่านะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่ เป็นผู้ให้อะ จิตใจดีงามอย่างเงี้ย อืม เขาชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ คนคนเนี้ย คือคุณเป็นสามีที่ดี เป็นแม่ที่ดีได้ เป็นแฟนที่ดีได้เลยนะคะ อืม คุณน่าจะอยู่ในใจเขาเสมอเลยค่ะ นะ อืม สิบดาบนะคะ เขารู้สึกยังไง นกมองว่าตัวเขาเองอะ อาจจะมีความกลัวก็ได้นะ สิบดาบ คือกลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบ เออ นะ อาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ สองไม้ เรื่องของระยะทางที่มันห่างไกลกันก็ได้ อืม แต่นกมองว่า สิบดาบสำหรับนี้อาจจะไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เขารอคอยที่จะเจอคุณมากกว่าเนี่ย นกดูนะ จากบรรยากาศหน้าไพ่นะคะ เหมือนเขารอคุณนะคะ แล้วการรอคอยของเขามันเจ็บปวดเหลือเกินที่ไม่ได้เจอกันนะคะ อืม บางท่านอ่ะคุยกับคนไกลหรือว่ามีเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามามีผลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ อืม เขาคิดถึงแหละ แล้วก็เจ็บปวดด้วยที่ไม่ได้เจอกันนะคะ Nine of Wands นะคะ เขารู้สึกไฟลุกนะคะ เขารู้สึก อยากจะกระตือรือร้นในความสัมพันธ์นี้มากๆ เขารู้สึกมี passion นะคะ อยากจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ย อืม ดึงดูดใจเขานะคะ จนแบบว่า ทำให้เขาอะ เออ อยากหยุดอยู่ที่คุณเลยอะ เออ ไม่มองใครเลย อะไรอย่างเงี้ย คุณน่าสนใจจน จนเขาไม่อยากไปไหนจากคุณน่ะ เออ แล้วเขาก็อยากให้คุณน่ะสนใจเขา ไม่อยากให้คุณมองใครอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห สำหรับนี้ค่อนข้างหวานแหววนะคะ อ่า Strength นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ อืม ต่อให้เขาเป็นคนที่ฟอร์มเยอะ เป็นคนดื้อ เป็นคนเก่งแค่ไหนนะคะ เขาจะยอมให้กับคุณคนเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมภาษานะคะ อายุอย่างเงี้ย เขาก็มองว่าคุณกับเขาอ่ะ มัน มันอยู่กันได้นะคะ มันไม่ใช่ปัญหานะ อืม บางท่านนะคะ ใน ในคนที่เลือกสำรับแรกนะ บางท่าน เอ่อ อาจจะเป็นคนเก่ากันที่จบกันไปแล้ว แล้วก็เหมือนกลับมานะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม อืม ถ้าเกิดตอนนี้นะคะ สำหรับคนเก่าๆ ที่เขาห่างหายไป เขาอาจจะติดต่อคุณมานะ อืม อืม สองถ้วยค่ะ เขารักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือใช่ที่สุดแล้วนะคะ คือคนที่ เขาจะจับมือ นะ แล้วเดินไปด้วยกัน อืม จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน นะคะ เขารักคุณนะคะ ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกสำหรับที่หนึ่งนะ นกขอทำนายให้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังนะคะ มีความสุขในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ ก็คือสำหรับน้องดาวนี้นะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อน มาดูกันกับ topic ของเราวันนี้นะคะ ก็คือ เขารู้สึกยังไงกับคุณ อันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเอาออกก่อน ขอเช็คพลังงานของ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองก่อนนะคะ Strength คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ คุณเป็นคน เก่ง คนแกร่ง คนที่ นกว่าคุณปรับตัวเก่งนะ คุณเป็นคนฉลาดอะ คุณมีประสบการณ์ คุณรู้ว่าใครต้องทำยังไงกับใคร เออ หมายถึงว่า คุณรู้ว่าคุณควรปรับตัว อะไรยังไงกับใครนะคะ คุณรับมือกับอะไร คุณก็ปรับตัวแบบนั้น คุณทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ตัวคุณเอง อืม โดด โดดเด่นก็คือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม เหมือนมีการกลับมาของใครสักคนหนึ่งนะ หรือคุณอาจจะยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ ถ้าคุณไม่ อืม ยังไงดี เดี๋ยวก่อนนะ โอเค พูดใหม่ ก็คือว่า น้องมองว่าตัวคุณเองอ่ะมีการเริ่มต้นใหม่ แต่คุณก็คิดถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกแบบผูกพันนะ ผูกพัน รู้สึก เอ่อ เคมีตรงกันมากๆ คนคนนี้ที่คุณคิดถึงนะ อืม การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือไม่งั้นก็คือเป็นการเริ่มต้นใหม่เลย แต่มีความแตกต่างกันมากๆระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ถ้าพลังงานตรงไปต่อค่ะ พูดสับสนอีกแล้วนารา ขอดูหน่อยค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ว้าว The Empress ค่ะ เขาชื่นชมคุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ งดงามทั้งจิตใจ ทั้งรูปร่างหน้าตา คือคุณเป็นคนที่ สง่านะคะ ดูดี เขาชื่นชมคุณ คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ตั้งใจนะคะ อืม เขารู้สึกยังไง คุณนกมองว่าเขาก็ยังให้ความสนใจคุณมากๆ คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอค่ะ ต่อให้เขากำลังอาจจะทำงานหาเงินอยู่นะคะ ทำในสิ่งที่เขาควรจะทำอยู่ก็ได้ แต่ว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณ คุณอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ นะ โอ้ หนึ่งเหรียญ นกมองว่าตัวเขาเองมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณนะ อืม มีความรู้สึกที่แบบเหมือน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อืม นะ เขายังอยากอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์แบบ ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนมันช้า เหมือนมันไม่มีการพัฒนานกมองว่าตอนนี้เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ เออ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันไปอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของคนเก่าที่กลับมาเริ่มต้นคุยกันหรือว่า เพิ่งเริ่มสานความสัมพันธ์กันก็ตามนะคะ The Fool ค่ะ ถ้าอยู่ไกลกันเขาก็อยากมาหาคุณนะ ณ ตอนนี้ อืม ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่มีสถานะเรื่อยๆนะ เอ่อ ไม่ชัดเจนอะไรพวกนี้นะ ก็จะชัดเจนนะ Justice เขา เขารู้สึกว่าเขาควรจะทำอะไรบางอย่างนะ เขาควรจะ The Fool อาจจะเป็นการเริ่มต้น การเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับชัดเจนขึ้นจริงจังขึ้นนะคะ บางท่านคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ ชาวราศีตุลด้วยนะคะ เขาอยากจะทำอะไรที่มันชัดเจนและจริงจังแล้วนะ อ่า เป็นคิงเหรียญค่ะ นกมองว่าเขา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงแล้วนะคะ เขาน่าจะพร้อมแล้วนะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ เขา เขาจะกลับมาค่ะ เขาจะกลับมา เอ่อ เคลียร์ปัญหา มาคืนดีกับคุณ มาปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็ชัดเจนกับคุณนะ เนี่ย เขาจะติดต่อสื่อสารมานะคะ อ่า ถ้าคนที่คุยกันอยู่เขาก็แบบ อยากจะสานต่อค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนกับโอเค จริงจังชัดเจนลงเรือลำเดียวกันไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เขาพร้อมแล้ว คนคนนี้นะ The Tower ค่ะ สี่ไม้ คุณอาจจะตกใจก็ได้ หมายถึงมันอาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ได้ ซึ่งคุณไม่คาดคิดมาก่อนว่า เออ มันจะเป็นแบบนี้หรอ นะ อืม คุณอาจจะแปลกใจนะคะ กับสิ่งที่เขาจะทำ คือสี่ไม้เขาอาจจะแบบพูดอะไรหรือทำอะไรที่มันรู้สึกชัดเจนมากขึ้น มั่นคงมากขึ้นนะ ในบางท่านถึงขั้นแบบ ขอเป็นแฟนหรือขอมั่นไว้ก่อนแต่งงานอย่างเงี้ยได้นะคะ อืม มัน มันจะมั่นคงขึ้นอะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ คืออาจจะ กระทันหันหรือคุณก็ไม่ได้คาดคิดอะนะคะ เนี่ยเขาจะผูกมัดคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะมัดคุณไว้ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนแล้วนะคะ เก้าดาบ ว้าว Nine of Wands เขาพร้อมแล้วค่ะ เขาพร้อมที่จะทำ ที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ อืม ควีนเหรียญนะ คุณสำคัญค่ะ คุณสำคัญกับเขามากๆนะ เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะคุยกับคุณ พร้อมแล้วที่จะ take action ที่จะบอกความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ หรือจะทำให้คุณรู้สึก จิ High Priestess เขา เขาจะมาบอกคุณนะคะ ว่าคุณมีคุณค่ากับเขามากแค่ไหนนะ จี High Priestess เขาหลงไหลคุณมากๆเลยนะ อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขา แล้วก็เป็นความลับซึ่งเขาอาจจะกำลังคิดจะทำกับคุณนะ The High Priestess ก็ได้ที่เขาซ่อนอยู่นะคะ คุณอ่านเขาไม่ออกหรอกอะไรอย่างงี้ อืม แปดถ้วยค่ะ คนที่ห่างหายกันไปก็ได้นะคะ เขาอาจจะไปคิดทบทวนแล้วนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เขาก็จะกลับมานะ ให้ความชัดเจนกับคุณนะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะ บอกไปแล้วนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ นกก็ขอทำนายให้กับเพื่อนๆนะคะ ทีมที่สอง แต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สามนะคะ อ่า มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ topic ของเราวันนี้เดี๋ยวขอเช็คพลังงานเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สามก่อนนะคะ สักสองใบเนาะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย เจ็ดไม้ คุณพยายามเข้าหาใครแล้วรู้สึกว่าเขามีกำแพงกับคุณไหมเนี่ย หรือไม่งั้นคุณกำลังบล็อกใครอยู่ก็ได้ อืม คือ คุณอาจจะไปเจอนะคะ ใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่า อุ๊ย มันยากจัง หรือคุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะในความสัมพันธ์อ่ะ เออ แล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีความเปรี้ยว มีความแซ่บอยู่ในนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อ่า ตัวคุณก็เป็นคนที่แบบ อืม ก็มีฟอร์มอยู่นะคะ อืม หน้าที่การงานดีนะคะ ตัวคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนวางตัวดีนะคะ อ่า เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเหมือนกันนะคะ โอเคนะ มีเสน่ห์ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณอาจจะ อืม คนที่เข้าหาอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่คุณก็ อืม อาจจะชอบใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจคุณอยู่อะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ พลังงานคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า อ่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะตอนนี้ Temperance ค่ะ อยากพูดอยากคุยกับคุณนะเนี่ย อืม เขาอยากติดต่อสื่อสารคุณน่ะ ถ้าตอนนี้มันมีการบล็อกกันนะ บางคนอ่ะบล็อกกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร บางคนก็คือแบบอาจจะทางความรู้สึกก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณปิดกั้นเขา เขาอาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณนะ แต่รู้สึกว่าเขาอยากติดต่อคุณมามากกว่านะคะ คือคุณอาจจะนิ่งแล้วก็แบบไม่ทำอะไรนะคะ คุณอาจจะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง นะ แปดดาบนะ แปดดาบคือ เขานะคะ เขายังอยากที่จะลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ คุณ คุณอยู่ในห้วงความคิดความรู้สึกเขาตลอดเลยอะ เขาติดอยู่กับความคิดที่คิดถึงแต่คุณอะค่ะ เออ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกร หรือว่าชาวราศีธนูนะคะ ที่นกเห็นนะ เขาอยากทำอะไรบางอย่างค่ะ อยาก take action ค่ะ อยากเป็นผู้ให้ อยากจะ ลงทุนลงแรงบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ต้องเหนื่อยในความสัมพันธ์ ต้องพยายามนะคะ เขาอยากจะ ชนะใจคุณนะ ตอนนี้กำลังคิดหาวิธีการอยู่นะคะ อ่า จะชนะใจคุณได้อย่างไรนะคะ ในบางท่านน่ะ มีคนเข้าหาคุณเยอะ นะ เอ่อ พลังงานสลับกันได้นะ ก็คืออาจจะมีคู่แข่งก็ได้นะ The Lover ยังคิดถึง ยังรัก ยังหลงไหลในตัวคุณนะคะ คุณกับเขายังมีแรงดึงดูดต่อกัน ตอนนี้ไม่ว่า คุณจะเว้นระยะห่าง จากกันไปแล้วหรือนิ่งกันไปแล้วนะคะ ไม่มีการคุยกันเนี่ย นกว่าเขาอยากจะสู้ต่อในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาเหมือนอยากจะชนะใจคุณ เขาคิดว่าเขาทำสำเร็จด้วยนะ เพราะมันขึ้นหกไม้เนี่ยนะ บางท่านคุยกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ อืม judgment เขาอยากได้รับโอกาสค่ะ จากคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ อืม เขาไม่สามารถที่จะ ตัดคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้นะ ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์กันเนี่ย ถ้าเขาอยู่ห่างไกลคุณเนี่ย หรือไม่ได้เจอกันน่ะ อืม หึงหวงคุณน่าดูนะคะ เขาเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยตกอยู่ใต้พันธนาการรักของคุณนะคะ เออ สิเนหา กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ประมาณนี้เลยนะเนี่ย หึงหวงค่ะ ส่องด้วย ถ้ามีคนเข้าหาคุณเขาก็ ไม่ชอบไม่พอใจนะ เนี่ยส่องคุณด้วยนะ ถ้าส่องได้เนี่ย The Hermit นะ นกว่าส่องแหละ บางคนคุยกับชาวราศีมังกรราศีกันสี่เหรียญหวงแหนคุณนะคะ หวงมากๆ ไม่อยากใครมายุ่งนะ อืม ไม่อยากให้ใครมายุ่งนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าก็ได้นะเนี่ย โอ้ สนใจคุณหนักเลย ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะอ่านคุณไม่ออกนะ อืม เขาเดาใจคุณไม่ออกเลย เพราะคุณอาจจะทำตัวลึกลับซับซ้อนหรือทำให้เขาอ่านไม่ออกนะคะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะไม่ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือว่าห่างหายกันไปเงียบกันไปนะ แล้วทีเนี้ย เขาอยากกลับมานะ อืม เขาอยากกลับมาตอนเนี้ย อยากติดต่อ สื่อสารเขาเครียดนะคะ เก้าดาบ เครียดแต่เหมือนกับว่า อาจจะทำอะไรได้ไม่ค่อยมากนะคะ เจ็ดถ้วยเขากำลังคิดหาวิธีการอยู่นะเนี่ย อืม จะทำยังไงดีอะไร ยังไงดีเอาวิธีไหนมาเข้ามาหาคุณดีนะคะ เออ The Moon ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในบางท่านนะ อืม นกมองว่า ตัวเขาเองก็เป็นกังวล กังวลว่าก็กลัวคุณมีคนเข้ามาชอบ อืม กลัวคุณ กลัวเขาจะมีคู่แข่งแล้วมีคนมาชอบคุณ คุณมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็กลัวนะ คือเขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะนะคะ ในตอนนี้นะ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนค่ะ เขาดูอีกใบหนึ่งค่ะ อืม ห้าดาบ บางท่านมีการต่างคนต่างไปหันหลังให้กันไปแล้วนะ แต่ตอนนี้นกมองว่าเขาอาจจะต้องลดอีโก้ของเขานะ เพื่อที่จะแบบกลับมาง้อคุณน่ะนะ อืม เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยนะ ตอนนี้เขาคิดว่าเขาอาจจะต้องเสียคุณไปแล้วจริงๆนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้นกก็ขอทำนายให้กับเพื่อนๆนะคะ ทีมที่สามนะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ แล้วก็ กด เอ่อ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ จากใจนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ